เคยไหมที่รู้สึกเหมือนเล่นหวยทุกครั้งที่กดซื้อหุ้น กลัวว่าเงินจะหายไปกับกราฟแดง หรือการนั่งดูตัวเลขในงบการเงินที่อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ ถ้าคุณพยักหน้า วันนี้เราจะเปลี่ยนคุณกลายเป็นนักลงทุนที่ฉลาดเอง หุ้นไม่ใช่การพนัน แต่หุ้นคือธุรกิจที่คุณกำลังจะเข้าไปเป็นเจ้าของ และงบการเงินนี่แหละคือเข็มทิศที่จะนำคุณไปสู่หุ้นพันล้าน เรามี ห้า step ง่ายๆ ที่จะทำให้คุณอ่านงบการเงินเป็นภายใน สอง นาที พร้อมแล้วมาดูกันเลย Step หนึ่ง สินทรัพย์ต้องเพิ่มขึ้น สินทรัพย์คือเครื่องจักรผลิตเงินของบริษัท ยิ่งสินทรัพย์เพิ่มขึ้น แสดงว่าธุรกิจกำลังขยายตัวอย่างมั่นคง Step สอง กำไรสะสมต้องเพิ่มขึ้น ตัวเลขนี้บอกว่าบริษัทเก่งแค่ไหนในการทำกำไรและเก็บเงิน ยิ่งตัวเลขบวกและโตอย่างต่อเนื่อง นี่แหละสัญญาณของหุ้นที่แข็งแกร่ง Step สาม รายได้ต้องเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สามถึงห้า ปี ถ้าคนยังอยากซื้อสินค้าของเขา แสดงว่าธุรกิจนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาด ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเติบโตที่มั่นคง Step สี่ กำไรสุทธิต้องเพิ่มขึ้น เพราะนี่คือเงินจริงๆที่เหลือเข้ากระเป๋าของบริษัท ตัวเลขนี้แสดงถึงความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่าย ยิ่งเหลือเยอะ ยิ่งมีเงินไปขยายกิจการ Step ห้า อัตราทำกำไรสุทธิต้องสูงกว่าคู่แข่ง เช่น จากยอดขาย หนึ่งร้อย บาท บริษัททำกำไรได้กี่บาท ถ้าอัตรากำไรสุทธิสูง แสดงว่าเป็นธุรกิจที่มีอำนาจต่อรองสูงในตลาด เห็นไหมคะว่าการอ่านงบการเงินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทั้ง ห้า step นี้เป็นเหมือนแว่นขยายที่จะทำให้คุณเห็นสัญญาณการเติบโตของธุรกิจได้อย่างชัดเจน อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับในการลงทุน และพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ